ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาสีเหลืองอร่ามและเสียงนกร้องก้องฟ้า ครอบครัวของพ่อจอม แม่แก้ว และลูกสาวคนเดียวชื่อน้องเหมย อาศัยอยู่ด้วยความเรียบง่ายและอบอุ่น น้องเหมยเป็นเด็กหญิงอายุสิบขวบ หน้าตาน่ารัก แม้จะเป็นเด็กน้อย แต่เธอรู้จักช่วยพ่อแม่ทำงานในทุ่งนาและเล่นสนุกตามประสาเด็กชาวบ้าน เช้าวันหนึ่งท้องฟ้าสดใส พ่อจอมกับแม่แก้วออกไปเกี่ยวข้าวในทุ่งนา น้องเหมยก็ไปด้วย พวกเขาหอบเสบียงและน้ำดื่มไปตั้งที่เถียงนาเล็กๆกลางทุ่ง ก่อนพ่อแม่จะเริ่มเกี่ยวข้าว กำชับให้น้องเหมยอยู่เล่นแถวเถียงนา อย่าออกไปไกล เพราะรอบทุ่งนามีทั้งลำห้วยและป่าละเมาะ เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงวัน พ่อแม่กลับมาที่เถียงนาเพื่อพักกินข้าว พวกเขาร้องเรียกหาน้องเหมยเหมยเหมยลูก แม่แก้วร้องเรียกเสียงดังลั่น เถียงนาว่างเปล่า มีเพียงลมพัดเอื่อยๆ เสียงนกกระจิบร้องจากไกลๆ พ่อจอมและแม่แก้วต่างออกตามหาน้องเหมยไปรอบๆทุ่งนา ทุกซอกมุมที่น่าจะมีเด็กหญิงตัวเล็กซ่อนอยู่ก็ถูกสำรวจ แต่ไม่พบร่องรอย แม่แก้วเริ่มน้ำตาคลอ พูดกับพ่อจอมด้วยน้ำเสียงร้อนรน พ่อกลับไปดูที่บ้านเถอะ เผื่อลูกจะกลับไปหายาย ส่วนฉันจะหาแถวนี้อีกครั้ง พ่อจอมรีบเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เมื่อมาถึงบ้าน เขาเห็นยายกำลังนั่งตำข้าวอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ พ่อจอมถามด้วยความหวังที่ยังหลงเหลืออยู่แม่เห็นเหมยไหมครับ ยายละมือจากครกตำข้าว เงยหน้าขึ้นมองลูกชาย ไม่เห็นเลยลูกมีอะไรหรือ คำตอบของยายทำให้หัวใจของพ่อจอมตกไปถึงตาตุ่ม เขาไม่รอช้า รีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านทันที ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านส่วนหนึ่งออกมาช่วยตามหา ทุกคนเดินเรียงกันเป็นแถว กระจายกำลังค้นหาทั่วทั้งหมู่บ้าน ตั้งแต่ทุ่งนา ป่าเล็กๆ ที่อยู่ใกล้เคียง จนถึงลำคลองที่ไหลผ่าน แต่ไม่ว่าจะหาอย่างไรก็ไร้วี่แวว ใครพอเห็นเหมยบ้าง ผู้ใหญ่บ้านถามเด็กๆที่เล่นกันในหมู่บ้าน แต่คำตอบของทุกคนเหมือนกันหมด ไม่เห็นเลยจ้ะ ตะวันลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆ เสียงร้องเรียกน้องเหมยที่ดังมาตลอดวันค่อยๆ เงียบลง ผู้ใหญ่บ้านยืนกลางลานหมู่บ้าน มองดูชาวบ้านที่เหนื่อยล้าและหมดแรง วันนี้พอแค่นี้ก่อนเถอะพวกเรา พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาตามหากันใหม่ ชาวบ้านพยักหน้าอย่างจำยอม ก่อนแยกย้ายกันกลับบ้าน ใจหนึ่งก็เป็นห่วงน้องเหมย แต่อีกใจก็ต้องยอมพักเพื่อให้มีกำลังในวันพรุ่งนี้ ที่บ้านของครอบครัวพ่อจอมและแม่แก้ว ทั้งสองนั่งอยู่ข้างกองไฟกับยาย ไม่มีใครหลับตาลงได้ ยายนั่งนิ่ง ใช้ปลายนิ้วไล้ผิวของลูกประคำที่ห้อยคอ ขณะที่พ่อจอมและแม่แก้วนั่งเงียบน้ำตาคลอด้วยความกังวล เราจะทำยังไงดีแม่ แม่แก้วถามยายด้วยเสียงสั่นเครือ ยายมองลูกสาวด้วยสายตาหนักแน่น พรุ่งนี้เช้า แม่จะเตรียมของไปเซ่นไหว้ปู่ตาที่ปลายนา ศาลปู่ตาเป็นที่พึ่งของคนในหมู่บ้านเรามานาน ขอให้ปู่ตาช่วยเหมย พ่อจอมและแม่แก้วพยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดของยาย ขณะที่พวกเขานั่งล้อมกองไฟที่กลางลานบ้าน เสียงไม้แตกและไฟเปล่งประกายอุ่นในความมืด แม่แก้วเธอแยกตัวออกไปเงียบๆ เข้าไปในบ้านเพื่อปล่อยน้ำตาให้ไหลรินในความเงียบ แม่แก้วนอนลงบนฟูกในห้องเล็กๆ ที่มีเพียงแสงเทียนริบหรี่ที่ส่องให้เห็นเงาไหวไปมา แต่ไม่นานนัก ลมเย็นแรงพัดมาทางหน้าต่าง เสียงหวิวดังจนแสงเทียนดับวูบลง ห้องทั้งห้องจมอยู่ในความมืด แม่แก้วนอนนิ่งอยู่ในความเงียบ เธอได้ยินเสียงไม้ลั่นเบาๆ มาจากด้านหลัง เสียงนั้นเหมือนใครบางคนเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ หัวใจของแม่แก้วเต้นแรง เธอพยายามจะขยับตัว แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างกดร่างเธอให้นิ่งสนิทจากหางตา เธอมองเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนุ่งสไบ ผ้าถุงเปียกชื้นเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ ผมเธอเปียกและน้ำหยดลงพื้น ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ปลายเท้า เธอยกมือชี้หน้า แม่แก้ว ดวงตาสาดประกายโกรธแค้น ลูกมึงลบหลู่กู ลูกมึงต้องมาอยู่กับกู แม่แก้วสะดุ้งตื่นหอบหายใจหนัก ใจยังคงเต้นระรัว เสียงไก่เริ่มร้องรับอรุณข้างนอกบ้าน เธอเดินออกมาด้วยหัวใจที่ยังสั่นไหว เมื่อมาถึงจุดที่หญิงใส่สไบแดงยืนอยู่ในความฝัน เธอก็พบว่าน้ำยังคงเปียกอยู่ตรงพื้นไม้ แม่แก้วหยุดยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองพื้นด้วยความสับสนในใจ เธอกำลังคิดว่าสิ่งที่ฝันนั้นเป็นความจริงหรือเพียงจินตนาการ เธอเดินออกไปยังลานบ้าน พบยายกำลังเตรียมของเพื่อไปไหว้ปู่ตา แม่แก้วเดินเข้าไปช่วยโดยไม่พูดอะไรถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หัวใจของเธอยังคงเต็มไปด้วยคำถามและความกังวลที่ไม่อาจเลือนหายไปง่ายๆ เมื่อแสงแรกของวันใหม่ทาบทอลงมา ยายและแม่แก้วจัดแจงเตรียมของเซ่นไหว้ ทั้งข้าวเหนียว กล้วย และดอกไม้พื้นบ้าน แม่แก้วช่วยยายจัดเตรียมอย่างเร่งรีบ เมื่อเสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่เดินไปที่ศาลปู่ตาที่ตั้งอยู่ปลายนา ศาลเล็กๆที่มีร่มเงาจากต้นไม้ใหญ่โอบล้อม พวกเขาจุดธูปไหว้พร้อมพนมมือ ยายเอ่ยคำอธิษฐานด้วยเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น ปู่ตาเอ้ย ช่วยดลบันดาลให้พวกเราพบเหมยด้วยเถิด อย่าให้เป็นอะไรเลย ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านอีกหลายคนก็เริ่มออกตามหาน้องเหมยอีกครั้ง ทุกคนกระจายกำลังเดินค้นหาตามลำคลอง ทุ่งนา และป่าใกล้หมู่บ้าน พ่อจอมกับแม่แก้วเดินกลับไปที่เถียงนาอีกครั้ง พ่อจอมร้องเรียกชื่อเหมยซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมย เหมยลูกอยู่ไหน ทันใดนั้นเอง เสียงของเด็กน้อยดังมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ที่ข้างเถียงนา น้องเหมยในชุดเปื้อนฝุ่นวิ่งออกมา พร้อมเสียงเล็กๆ ที่ตะโกนด้วยความดีใจแม่จ๋า แม่แก้วรีบวิ่งเข้าไปกอดลูกสาว น้ำตาไหลด้วยความโล่งอก พ่อจอมยืนมองทั้งคู่ด้วยรอยยิ้มกว้าง ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า แม่ถามพลางลูบตัวเหมยไปทั่ว ไม่เป็นไรจ้ะแม่ หนูแค่หลับไป มีคุณตาหนวดยาวสีขาว ไม่สวมเสื้อ นุ่งโจงกระเบนสีขาว มาปลุก หนูเลยได้ยินเสียงพ่อกับแม่เรียก เหมยพูดเสียงใส พ่อกับแม่งง เพราะบริเวณต้นไม้นี้ พ่อกับแม่หาหลายรอบแต่ก็ไม่พบ แต่ลูกกลับบอกว่านอนหลับอยู่ตรงนี้ หนูไม่ได้ไปไหน พ่อจอมจึงรีบแจ้งข่าวให้ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านทราบว่าพบน้องเหมยแล้ว ทุกคนต่างดีใจและทยอยกลับมาที่เถียงนาเพื่อดูเด็กน้อยตัวเล็กที่รอดปลอดภัย เมื่อพ่อจอมและแม่แก้วพาน้องเหมยกลับถึงบ้าน ยายที่เฝ้ารอด้วยความเป็นห่วงก็รีบเข้ามาสวมกอดหลานสาว น้ำตาไหลด้วยความโล่งอก หลานยายปลอดภัยก็ดีแล้วลูกเหมยเอ๋ย แม่แก้วได้เล่าเรื่องที่น้องเหมยนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จุดที่หาน้องเหมยหลายรอบแล้ว แต่ไม่พบให้ยายฟัง ยายจึงกล่าวว่าไปไหนมาลูก เล่าให้ยายฟังสิ น้องเหมยนั่งลงข้างยายและเริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความไร้เดียงสา ตอนที่พ่อกับแม่ไปเกี่ยวข้าว หนูก็เล่นอยู่ที่เถียงนา แต่เล่นไปได้สักพักหนูก็ปวดฉี่ หนูเลยไปฉี่ที่เนินดินข้างเถียงนา ได้ยินดังนั้น ยายก็ตั้งใจฟังต่อ ก่อนจะถามขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นตือ เนินดินตรงที่มีจอมปลวกแล้วก็ต้นไม้ต้นใหญ่หรือเปล่าลูก น้องเหมยพยักหน้า ใช่ค่ะยาย ยายถึงกับอุทานเสียงดัง หลานเอ้ย ก่อนจะรีบถามต่อ แล้วจากนั้นละลูก พอหนูฉี่เสร็จ หนูก็กลับมาเล่นที่เถียงนาตามเดิมค่ะ น้องเหมยเล่าต่อ แล้วจู่ๆ หนูก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่สไบสีแดง เดินมาชวนหนูไปเล่นที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ คำพูดของน้องเหมยทำให้ยายตาเบิกกว้าง แต่ยังไม่พูดอะไร ปล่อยให้หลานเล่าต่อ พอเล่นกับเขาไปสักพัก หนูก็เหนื่อยแล้วก็หลับไปค่ะ รู้ตัวอีกที หนูก็ได้ยินเสียงคนมาปลุก ยายถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง ใครปลุกลูกมีคุณตาคนหนึ่งค่ะ หนวดขาว ไม่สวมเสื้อ นุ่งโจงกระเบนสีขาว เขามาปลุกหนู แล้วหนูก็ลุกขึ้นมา ได้ยินเสียงพ่อกับแม่เรียกพอดีค่ะ เมื่อได้ยินคำตอบ ยายถึงกับยกมือขึ้นเหนือศีรษะ น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณปู่ตาที่ช่วยเหลือลูกหลานให้ปลอดภัย ยายเล่าต่อว่า ความเชื่อของปู่ย่าตายาย บริเวณจอมปลวกที่มีขนาดใหญ่จะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ แต่น้องเหมยไปฉี่บริเวณนั้นวิญญาณคงโกรธ แม่แก้วจึงเล่าความฝันให้ขอตนให้ทุกคนฟัง ยายพูดว่าเขาคงโกรธจริงๆ พรุ่งนี้เช้าค่อยพาน้องเหมยไปขอขมาและเตรียมของไปไหว้ปู่ตาที่ช่วยเหลือน้องเหมยด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น แม่แก้ว ยาย และน้องเหมยได้เตรียมของเซ่นไหว้ไปขอขมาจอมปลวก แล้วพากันไปที่ศาลปู่ตาที่ปลายนา ทั้งหมดจุดธูปพร้อมพนมมือไหว้ กล่าวคำขอบคุณปู่ตาที่ช่วยปกปักรักษาน้องเหมยให้ปลอดภัย ยายกล่าวคำอธิษฐานด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพ ปู่ตาเอ๋ย ขอบคุณที่คุ้มครองหลานสาวของลูกช้าง ต่อไปครอบครัวเราจะระวังให้มากขึ้น ไม่ให้เกิดเรื่องเช่นนี้อีก ทั้งสามกล่าวขอบคุณปู่ตาด้วยน้ำเสียงจริงใจ หลังจากถวายของเสร็จ ทั้งหมดกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข